สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้น ประถมศึกษาปีที่สองนะคะวันนี้ก็มาพบกันในเช้าวัน พฤหัสบดีนะคะนักเรียนชั่วโมงที่หนึ่งเลยนะคะก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะปีที่ สองทับสามนะคะโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้มา เรียนพร้อมกับนักเรียน ปลายทางทุกๆคนเลยเป็นไงคะนักเรียนสบายดีทุกคน ค่ะวันนี้ก็ฝนตกนะคะ นะคะฝนตก ก็ อย่าไปตากฝนนะคะเพราะเพราะบางคนจะชอบเป็นไงพอฝนตกจะชอบออกไปเล่นอ่าไปเล่น เดี๋ยวไม่สบายด้วยนะคะ แล้วก็หยุด เรียนพรุ่งนี้ใช่ไหม หยุดกี่วันล่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ทราบไหมคะว่าทำไมถึงหยุดเรียนเพราะอะไร อ่าเป็นวันสำคัญทางด้านศาสนานั่นเองใช่ไหมคะเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้า พรรษานะคะนักเรียนก็หยุดเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เป็นไงคะ อย่าลืมไปทำบุญด้วยไปกับใครทราบไหม อ่าไปกับผู้ปกครองนักเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องให้ ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะนะคะค่ะ ก็ให้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นก็ไปพบกับคณิตสนุกกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็มาดูกันนะคะให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน นะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง นะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่
เก้าสิบบวกสิบ
ต่อไปข้อสองค่ะแปดสิบบวกยี่สิบ นะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เจ็ดสิบบวกจำนวนอะไรเอ่ยเท่ากับหนึ่งร้อย ต่อไปนะคะข้อสี่ หกสิบบวกจำนวนอะไรเอ่ยเท่ากับหนึ่งร้อย ต่อไปข้อห้าอีกข้อหนึ่งนะคะนักเรียน จำนวนอะไรเอ่ยบวกห้าสิบแล้วเท่ากับหนึ่งร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วยังคะ อ่ามาดูเลย อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะนักเรียน ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเลย มาดูกันเลยค่ะเฉลย ข้อที่หนึ่ง เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย นะคะ
หนึ่งร้อย
เก้าสิบบวกกับสิบนะคะบวกก็คือรวมกันผลบวกเพิ่มขึ้น ข้อสอง ก็ได้หนึ่งร้อยอีก
หนึ่งร้อย
แปดสิบบวกยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อย
เย้
ข้อสาม เท่าไหร่คะ สามสิบ เจ็ดสิบบวกสามสิบเท่ากับหนึ่งร้อย ไม่อยู่ ต่อไปค่ะ ข้อสี่
สี่สิบสี่สิบสี่สิบสี่
สี่สิบนั่นเองนะคะหกสิบบวกสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อย
ห้าสิบห้าสิบ
ข้อห้าค่ะ
ห้าสิบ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 